ZOM one hundred Bucket List of the Dead ร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนเป็นซอมบี้ บิวกระแสกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปลายซีซั่นสปริง สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ได้ดูแล้ว แอดขอบอกเลยว่า ZOM one hundred เป็นอนิเมะแอคชั่นผจญภัย ที่จะมาสนอง need พนักงานกินเงินเดือนอย่างเราได้เป็นอย่างดี มันไม่ได้เป็นแค่แอนิเมชันซอมบี้ทั่วๆไป แต่กลับแอบแฝงข้อคิดต่างๆให้ผู้ชมอย่างเรา ที่ไม่ค่อยจะสนใจหรือมีความสุขกับเป้าหมายเล็กๆสักเท่าไหร่ และเลือกที่จะมองข้ามมันไป บางทีชีวิตคนเราในแต่ละวันนั้น อาจจะขอแค่ได้ทำตามใจอยากสักเรื่องก็เพียงพอแล้ว
あれ？これってもう今日から会社行かなくてもいいんじゃね？
ถ้าให้ว่ากันตามตรงแล้ว แอนิเมะแนวซอมบี้ก็ไม่ได้แปลกใหม่โดดเด่นแต่อย่างใด อยู่ที่มุมมองและเป้าหมายในการดำเนินเรื่องต่างหาก ที่ทำให้พล็อตเรื่องแนวนี้น่าติดตาม อย่างเรื่องที่เป็นตำนานอย่าง High School of the Dead และ Kabaneri of the Iron Fortress โดยหัวใจหลักของแอนิเมะแนวนี้ก็คือการเอาชีวิตรอดจากโลกที่ได้ชิบหายวายป่วงไปแล้ว อาจจะมีจุดที่แตกต่างกันที่เป้าหมาย และปมปัญหาระหว่างการดำเนินเรื่องที่จะคอยส่งเสริมตัวเนื้อเรื่องให้น่าดูมากยิ่งขึ้น อีกทั้งหัวใจหลักสำคัญอย่างงานโปรดักชันและฉากแอคชั่นก็ส่งผลกระทบกับความน่าสนใจของพล็อตเรื่องแนวซอมบี้อยู่ไม่น้อย โดยเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่รูปชีวิตพนักงานออฟฟิศที่น่ารังเกียจของอากิระ ตั้งแต่ที่เขาก้าวเท้าออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัย และเริ่มเข้ามาทำงานบริษัทเอเจนซี่โฆษณาแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ยังจบใหม่ไฟแรง เจ้าตัวได้ตัดสินใจว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อความสำเร็จในชีวิตเหมือนอย่างเราๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เมื่อบริษัทที่เขาทำงานอยู่นั้น แท้จริงแล้วเป็นบริษัท Black Company เรียกได้ว่าโรงงานนรกของแท้จริงๆ อีกทั้งรุ่นพี่ในที่ทำงาน ทุกคนต่างทำงานกันโต้รุ่งอย่างบ้าคลั่ง บ้านช่องไม่กลับ ชั่วโมงโอทีก็กลายเป็นชั่วโมงโอฟรีซะงั้น และเช้าวันหนึ่ง ขณะที่อากิระกำลังเบื่อหน่ายกับการทำงานปกติ เมื่อเหล่าฝูงซอมบี้ได้ออกอาละวาดทำให้อากิระนั้นได้อิสรภาพกลับคืนมา และออกเดินทางพร้อมกับตั้งเป้าหมายในชีวิตใหม่ถึง หนึ่งร้อย สิ่งที่เขาอยากทำก่อนที่ตัวเขานั้นจะกลายเป็นซอมบี้ เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเขาได้พลาดไป เมื่อสมัยที่เป็นพนักงานกินเงินเดือน
空、緑の木々、真っ赤な血。いつから忘れてたんだろう。世界ってこんなにも鮮やかな色に満ち溢れてたんだな。
แต่ความน่าสนใจยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เมื่อสังเกตดูที่ชื่อผู้แต่งดีๆแล้ว นี่มันผลงานจากนักเขียนมือทอง ที่เคยเนรมิตเกมมรณะอย่างเรื่อง Alice in Borderland ใน Netflix กันมาแล้ว และยังได้น้องใหม่ไฟแรงอย่าง Studio Bug Film เข้ามาเริ่มประเดิมฝีไม้ลายมือเรื่องแรกอย่าง ZOM หนึ่งร้อย แต่อย่าได้กังวลไป ถึงจะเป็นน้องใหม่ แต่ไฟแรงเกินร้อย ยกระดับงาน production ทั้งในฉากบูแอคชั่น หรือจะเป็นในเรื่องของการใช้โทนสี monotone เพื่อส่งเสริมบรรยากาศของเรื่องให้ดูรู้สึกเครียด หดหู่ และกดดัน ขอบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าอนิเมะซอมบี้รุ่นพี่อย่างแน่นอน อีกทั้งทาง Netflix ได้อนุมัติไฟเขียวหยิบแอนิเมชันเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์อย่างเป็นทางการแล้ว และมีแผนจะฉายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อีกด้วย
た後に凶暴化するケースがほとんど。
なんだあれ、ゾンビ？もしかして。もしかしてだけど。
もう会社に行かなくてもいいんじゃね？
やったー！
คะแนนและความชื่นชอบ อ้าว เป็นยังไงกันบ้างสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ แอดขอให้คะแนนไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ คะแนนไปเลยเลยกัน หยิบไว้เป็นแอนิเมะขึ้นหิ้งอีกเรื่อง เพราะทั้งงานภาพที่ลื่นไหล เพลงประกอบที่เข้ากับบรรยากาศเรื่องได้เป็นอย่างดี แต่ที่ถูกใจแอดที่สุดก็คงจะเป็นข้อคิดของเรื่องนี้ ที่จะนำเสนอผ่านมุมมองของอากิระ กับความคิดในมุมมองบวกของเขา ที่ถึงแม้โลกทั้งใบจะสูญสิ้น แต่ตัวเขานั้นยังจะขอมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่เป็นเป้าหมายของเขา เรียกได้ว่าตอบโจทย์มุมมองใหม่ๆให้กับคนที่หมดไฟในการทำงานได้ดีทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับการรีวิวแอนิเมชันเรื่องนี้ ใครที่สนใจอยากลองหาดู สามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง Netflix Bilibili Thailand iQIYI และ ทรู ไอ ดี และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ